<laughs> สวัสดีค่ะ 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 วันนี้เจอกับปุ้ยเนาะนะคะ สายเลย สายเลยกว่าจะเรียบร้อยนะคะ กว่าวันนี้ตื่นสายด้วยแหละไม่ได้ไปใส่บาตรนะคะ ก็ทำไมรู้ไหม นอนห้าทุ่มแล้วก็ไปกินโปรตีนก่อนนอนไง ถ้าใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับ หรือว่าเป็นไมเกรนหรือเครียดหรือปวดหัวนะคะ ไม่แนะนำให้ทานก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันจะไปทำการตื่นตัวให้ร่างกายที่ไม่สามารถทำให้เราอะนอนได้ อาจจะนอนดึกตีหนึ่งตีสองนะ แต่ปุ้ยเนี่ย นอน ประมาณสัก สี่ทุ่มครึ่งก็ไปกินโปรตีน แต่ว่าที่ว่าหลับห้าทุ่มเนี่ยไม่ใช่เพราะมันตื่นตัวแล้วนอนไม่หลับนะ คือง่วงเลยหัวถึงหมอนก็หลับ แต่ว่าด้วยความที่ลูกอะ นั่นเดี๋ยวก็แม่ อันนี้เดี๋ยวก็แม่ ช่วยกันเรียกอะพอพอไอพี่เรียกเสร็จแล้วก็พูดกับแม่เสร็จก็ไอ้น้องเรียกมั่งคนละเรื่อง โอ้ทีนี้ก็เลยแบบอ้าวอีฉันตื่นสาย <laughs> อีฉันเลยไม่ได้ไปใส่บาตรนะคะอีฉันตื่นสายเลยนะคะ ทีนี้เมื่อวานนะได้ฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะ เรื่องเอ่อของที่ อืม ที่เขาออกมาพูดในเรื่อง ตอบปัญหาสุขภาพกับโบต้าพีเนาะตอบปัญหาสุขภาพกับโบต้าพีที่ ในช่องของบอสวรรณสานะโบต้าพีเวิลด์นะคะ แต่ว่าเมื่อวานบอสปุ๋ยไม่ได้มานะ มาแต่บอสวรรณสานะคะ น่าจะไม่ไม่อยากมาแหละเพราะใกล้ใกล้คลอดแล้วเนาะนะคะ แล้วเสียงอะคือแบบดูดคลิปไม่ได้เลย เข้าน้ำเสียงแบบแตกๆขาดขาดหายหาย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ เนี่ยก็ เลยไม่ได้ดูดคลิปก็ได้จดมาจดมาทั้งหมดนะ ที่มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ได้ทั้งหมดมาสิบเจ็ดข้อ ได้ทั้งหมดมาสิบเจ็ดข้อนะคะ ก็เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปุ้ยจะอ่านให้ฟังนะ แต่วันนี้ปุ้ยเลือกมาแค่หัวข้อเดียวก็คือโรคบ้านหมุน ซึ่งพ่อปุ้ยเป็น
เฮ้ยหายไปไหนวะ
พ่อปุ้ย อะไรคะ
มาถูก
นู่นนู่นนู่น แช่อันนั้นไว้ ยังไม่ได้
ไม่ใช่สีฟ้า
สีฟ้าก็อยู่ตรงนี้ไงมอไซค์ไง นะคะ ก็เลยเลือกโรคบ้านหมุนมา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพ่อปุ้ยเป็นโรคบ้านหมุนมาก่อนนะคะ โรคบ้านหมุนมาก่อน เขาบอกว่าเวลาบ้านหมุนอ่ะ เขาจะแบบ คือลุกก็ไม่ขึ้น เวียนหัวมาก ลุกไม่ขึ้น แล้วมีความรู้สึกว่าบ้านมันหมุน หมุน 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 ตลอดเวลาต้องไปนอน แล้วก็ตอนนั้นพ่อเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ก็ไปโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่เจอนายแพทย์เปี่ยมโชค เรายังไม่เจอโบต้าพี เราก็ว่า เอ๊ะ เกิดจากอะไร นอนน้อยหรือเปล่า หรือทำงานหนัก หรืออะไร จริงๆแล้วอะ คือไอ้การที่โรคบ้านหมุนน่ะ เกิดจากอะไรรู้ไหมทุกคน เกิดจากไขมันนะ เกิดจากอาหารไขมันอาหารที่เรากินย้อนหลังไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันสะสมนะคะ ซึ่ง นายแพทย์เปี่ยมโชคอะได้ยกตัวอย่างหนึ่งคน ยกตัวอย่างหนึ่งคนเป็น เป็นคนรับเหมาก่อสร้างเป็นผู้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะทุกวันเนี่ยจะออกจากบ้านแล้วก็ขับรถไปไซต์งานแล้วก็กลับบ้านคืออย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันทำงานแบบว่าเป็นผู้รับเหมาเนาะก็แต่ว่าไม่ได้ไปยกของหนักของอะไรคือแค่ไปคุมคนงานแค่นั้น แล้วทีนี้ก็ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่ เที่ยวกลางคืนไม่ผับไม่บาร์อะไรเงี้ยก็คือใช้ชีวิตปกติมากนะคะสรุปแล้วอยู่ดีๆมาวันหนึ่งนะก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบหลายๆปีจนมาวันหนึ่งก็เป็นโรคบ้านคือขับรถไปไซต์งานใช่ไหมก็ลงรถไม่ได้เกิดโรคบ้านหมุนขึ้นมาโรคบ้านหมุนก็แบบเวียนหัวอ้วกอาเจียนนะคะอาอาการเนี่ยนะลดลงจากรถไม่ได้เวียนหัวบ้านหมุนอ้วกอาเจียนเป็นเป็นหายหายแล้วก็เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นแบบหลายๆปีมากจนวันหนึ่งนะคะมาเจอกับ ซึ่งผู้ชายคนนี้นะที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะไม่ได้รู้จักกับนายแพทย์เปี่ยมโชคเป็นการส่วนตัวนะแต่เพื่อนของผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะรู้จักกับนายแพทย์เปี่ยมโชคเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกันเพราะว่านายแพทย์เปี่ยมโชคเป็นหมอเนาะก็แนะนำสมมติว่าปุ้ยปุ้ยเป็นคนกลางปุ้ยก็แนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกับหมอเพราะเราก็รู้จักกับหมอก็คือความมิตรภาพความเป็นเพื่อนเนาะ นะคะก็ ฟังเสียงยากก่อน เนี่ยแหละนะคะซึ่งหมอนะถามแบบเนี่ยทายถูกหมดทุกอย่างคนที่อยู่รับเหมาก่อสร้างก็เลยถามเพื่อนว่าไปเล่าชีวิตส่วนตัวให้นายแพทย์เปี่ยมโชคฟังเหรอทำไมถึงได้พูดถูกเรื่องการรับประทานอาหารล่ะเรื่องแบบทานไขมันใช่ไหมเป็นทานอาหารแบบไขมันเยอะใช่ไหมสรุปแล้วผู้รับเหมาก่อสร้างเขาชอบอะไรรู้ไหมทุกคนเขาชอบ กินข้าวขาหมูกินข้าวขาหมูทุกวันเนี่ยอาหารมันเป็นไขมันนะทุกคน มันเลยไปทำให้ เอ่อ ทำให้เขาอะเป็นโรคบ้านหมุนเพราะไขมันอะมันไปสะสมในร่างกายเนาะนะคะมันก็ไปอุดตันในร่างกายในเส้นเลือดอย่างเงี้ยทำให้ เลือดหมุนเวียนไม่ดี นะคะทำให้เลือดหมุนเวียนไม่ดี เมื่อเช้ารีดผ้าไว้เมื่อเช้ารีดผ้าไว้ยังไม่ได้เก็บรีดผ้าให้กีตาร์ไปเรียนออนไลน์นะคะก็ นี่แหละนะแล้วทีนี้ คนนี้เขาก็เลยถามว่าคนที่ผู้รับเหมาก่อสร้างก็เลยถามว่าอ้าวเธอไปเล่าพฤติกรรมการกินหรืออะไรให้นายแพทย์เปี่ยมโชคฟังเหรอคนนี้บอกว่าไม่ได้เล่าเลยอ้าวแล้วทำไมนายแพทย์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 เปี่ยมโชคพูดถูกทุกอย่างเรื่องการกินอาหาร ก็เขาเป็นหมอใช่ไหมเขารู้เรื่องโภชนาการมายี่สิบกว่าปีอ่า อยู่ในวงการนี้มายี่สิบกว่าปีนะคะทุกคนทำไมเขาจะไม่รู้เขารู้แม้กระทั่งแบบว่าการกินอาหารคุณเป็นแบบไหนคนที่ไม่เคย คือสุขภาพแข็งแรงมาตลอดแล้วอยู่ดีๆมาปวดข้อปวดกระดูกเป็นเกาต์เกิดจากอะไรนายแพทย์ก็สอบถามเลยว่าคุณกินอะไรมาสรุปแล้วกินไอติมมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ปวดข้อปวดกระดูกจ้ะเพราะว่ากินไอติมนะคะทุกคนทีนี้ทีนี้หมอนายแพทย์เปี่ยมโชคก็เลยแนะนำว่าให้คุณลด อาหารที่เป็นไขมันต่างๆ เขาไม่ได้อดเลยนะ จากที่เขาทานทุกวันอ่ะ เขาก็ลดลงมาเป็นอาทิตย์ละวัน เพราะว่าเขาชอบมาก มันเป็นอาหารที่เขาชอบมากก็คือข้าวขาหมู ทีนี้เขาก็เลยอีกหกวันเนี่ยเขาก็ไปคุมอาหารที่แบบไม่กินหวานไม่กินมันนะคะ ทานอาหารที่มีสุขภาพ ทานผักอะไรที่แบบว่าแต่ว่าผลไม้ก็ไม่ได้เยอะเกินแค่ผลไม้แค่พอแบบเราอยากกินแค่พอให้ร่างกายได้รับวิตามินซีแค่นั้นนะคะ ไม่ได้เยอะมากเป็นครึ่งกิโลหนึ่งกิโลอะไรเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วทีนี้ทำไมรู้ไหมห่างไปสองอาทิตย์สองอาทิตย์ต่อมา เออ คนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะเขาโทรมาหานายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่าเขาหายจากอาการโรคบ้านหมุนแล้วทุกคน เนี่ยมันเป็นที่อาหาร แต่ว่ามีลูกค้าเข้ามาถามว่ากินโปรตีนแล้วแก้โรคบ้านหมุนได้ไหม ตัวนี้นะไม่ได้เป็นยาแก้โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายทุกอย่างไม่ใช่ แต่ทานตัวนี้ทำไมแล้วโรคบ้านหมุนดีขึ้น เพราะว่าตัวนี้เป็นโปรตีนพืชที่เข้าไปบำรุงร่างกายเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้ร่างกายเราดีขึ้น ในเมื่อร่างกายเราดีขึ้นเราก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บจริงปะอืมจริงไหมทุกคน ใครกันบ้างที่อยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บเมื่อคืนปุ้ยปุ้ยแชร์โพสต์อ๋อหมอแพนด้านะหมีอะไรหมอแลบแพนด้า มีอะไรให้ช่วยไหมป๊า ป๊าเก็บห้องอยู่ป๊าเก็บมีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีแล้วเรียกนะ ป๊าเก็บห้องให้ย่าอยู่ หิวข้าวก็เลยมาไลฟ์สดก่อน หิวข้าวหิวข้าว ไลฟ์สดก่อนนะคะกินก่อนอาหารนะคะกินก่อนอาหารแล้วก็ไปกินข้าวคือตอนนี้มันคืออันเนี้ยมันกินตอนไหนก็ได้ก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้หรือจะก่อนออกกำลังกายก็ได้หรือตื่นมาแล้วกินเลยก็ได้คือปุ้ยสะดวกตอนไหนปุ้ยกินตอนนั้นนะคะแต่ถ้ามีคนถามว่าเห็นผลตอนไหน กินแล้วเห็นผลดีสุดปุ้ยก็เลยถามว่าออกกำลังกายไหมถ้าไม่ออกกำลังกายก็ตื่นมากินเลยเพราะว่าเราลุกขึ้นจากที่นอนเรามากวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้ก็ใช้พลังงานแล้วก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วนะคะเออการซักผ้าซักผ้าด้วยมือก็เป็นการออกกำลังกายการที่เรารีดผ้าก็เป็นการออกกำลังกายแต่ว่ามันก็ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้เน้นแขนเน้น สัดส่วนแต่ถามออกกำลังกายไหมออกกำลังกายเสียเสียแคลอรี่ไหมเสีย นะคะเพียงแต่เราเราอะชอบไปโฟกัสว่าออกกำลังกายคือการ เอ่อเข้าฟิตเนสออกกำลังกายคือการ cardio การเต้นแอโรบิกเพราะฉะนั้นการออกออกกำลังกายก็คือนี่แหละนี่แหละเรากวาดบ้านเราทำงานบ้านคือการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าโฟกัสผิดจุดเนาะบางคนไปโฟกัสผิดจุดว่ากินโปรตีนแล้วทำไมน้ำหนักไม่ลดเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสที่น้ำหนักตรงตาชั่งที่ตัวเลขนะให้เราโฟกัสว่าเสื้อตัวนี้หลวมไหมเนี่ยเมื่อก่อนใส่แล้วครับพอดีปึงปังตอนนี้ใส่แล้วหลวมเนี่ยให้เราโฟกัสที่เสื้อผ้าโฟกัสโฟกัสที่กางเกงกางเกงเนี่ยมันเกงผ้ายืดและทีนี้ถ้าเราเมื่อก่อนเราตัวใหญ่ผ้ายืดก็จริงใส่ได้ก็จริงแต่อึดอัดไหมอึดอัดแน่นแต่ตอนนี้คือเรา ตัวเล็กลงแล้วก็ใส่สบายขึ้นนะคะพร้อมออกกำลังกายพร้อมวิ่งพร้อมทุกอย่างนะคะเมื่อวานก็ขอบคุณพี่ก้อยที่เขาซื้อมาฝากคือพี่ก้อยเขาก็ชอบใส่กางเกงแบบนี้เนาะแล้วเขาก็ซื้อมาฝากปุ้ยด้วยเขาก็แบบเออยังนึกถึงน้องอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่เอ็นดูลูกปุ้ยด้วยก็ไปฝากพี่เขาเรียนออนไลน์วันนี้ เพราะฉะนั้น จุดพีคเลยโบต้าพีไม่ได้เป็นยารักษาภัยไม่ไม่ ภัยไม่ได้เป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกโรค แต่เข้าไปบำรุงร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้เราแข็งแรงขึ้นเมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นคนเขาก็เลยคิดว่าโอ้ นี่แหละนี่แหละ <laughs> ทุกคน ย่าเขาเข้าห้องน้ำยังไม่เสร็จหรอปะ อ๋อเห็นได้ยินเสียงน้ำล้นนึกว่าอะไร อืม นะคะทุกคนแล้วเมื่อคืนปุ้ยเจอหมอแลบแพนด้าเนาะเขาบอกว่าโหเขาตั้งหัวข้อประมาณว่าเฮ้ยสุขภาพอะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะดีมากเลยนะเงินนะบางทีก็ซื้อสุขภาพไม่ได้ใช่เงินซื้อสุขภาพแข็งแรงไม่ได้แต่ซื้อ อาหารดีๆอาหารเสริมดีๆเข้ามาให้ร่างกายแข็งแรงได้นะคะเพราะฉะนั้น ปุ้ยเข้าไปอ่านคอมเมนต์คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวปุ้ยจะแชร์ให้ดูนะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์อะ โหเป็นโรคอะไรนะ เป็นโรค เออเนี่ยปุ้ยแคปหน้าจอไว้ปุ้ยลืมเลยเป็นโรคอะไรเนี่ยแล้วทางโบต้าพีอ่ะยังไม่มีคนออกมาคอมเมนต์โรคนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยจะเข้าไปไปสืบไปถามว่าเฮ้ยถ้าเขาทานโปรตีนอ่ะเขาจะดีขึ้นไหมเออมันเป็น โรคอะไรนะไบโพล่าเหรอ จำไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นโรคบ้านหมุนเอยเป็นโรคเอ่อ ความดันเอยถามว่าความดันเนี่ยแต่ว่ามีลูกค้าน่ะเข้ามาบอกว่าเป็นความดันแล้วกินโปรตีนแล้วแบบดีขึ้นใช่ค่ะดีขึ้นแต่ต้องควบคู่กับการกินยาแก้ความดันด้วยนะคะอย่าทิ้งยาแก้ความดันนะเพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนของเราไปแล้วแล้วพร้อมออกกำลังกายมันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นมีเลือดสูบฉีดดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเมื่อร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็ลดลงแล้วแต่ว่าคือตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของเบาหวานเรื่องของความดันได้ไงเขาจะไปดักจับเขาจะไปดักจับ พวกไขมันส่วนเกินพวกน้ำตาลในเลือดพวกคาร์โบไฮเดรตที่เขาไม่ให้เข้าไปในร่างกายมากเกินไปนะคะแล้วทีนี้การที่มีอ๋อสวัสดีค่ะน้องแต้วน้องแต้วสุดสวยของพี่ปุ้ยออกมาเต้นอีกสี่คลิป TikTok ที่เต้นแบบน่ารักน่ารักพี่ปุ้ยชอบมากน้องแต้วแบบเต้นน่ารักพี่ปุ้ยชอบออกมาทำอีกนะเต้นแบบน่ารักน่ารักนะคะพี่ปุ้ยชอบมาก เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี น้องแต้วนะคะทีนี้ อ่ะพูดถึงไหนแล้วลืม อ๋อเออลืมเนี่ยปุ้ยแวะข้างทางไม่ได้นะปุ้ยแวะข้างทางปุ้ยจะลืมว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปเนี่ยอัลไซเมอร์และแก่แล้ว เพิ่งกินมาได้เก้าเดือนนะสมองสมองความจำดีขึ้นบ้างเป็นบางส่วนเมื่อก่อนจะเป็นปลาทองเลยจำไม่ได้เลยขี้ลืมมากนิดหน่อยก็ลืมเพราะอะไรรู้ไหม อาหารที่ทำลายสมองที่ปุ้ยชอบกินมากๆคือ ขนมขยะมาม่าอืมยำมาม่ามาม่าต้มเป๊ปซี่เนี่ยกินแล้วก็กินขนม ไม่ค่อยกินข้าวคือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบกินข้าวเราข้าวมันไม่อร่อยเราไปชอบกินมาม่ามาม่ามีรสชาติเออชอบกินแบบ อ่า อะไรนะ พิซซ่าอืมเนี่ยไปชอบกินแบบนี้เป๊ปซี่เนี่ยกินแทนน้ำเปล่าเลยนะปุ้ยจะต้องซื้อเป๊ปซี่มาแช่ตู้เย็นแล้วก็คือแบบ กินแช่ห้องฟิตใช่ไหมให้มันแบบเป็นวุ้นน่ะมันเป็นวุ้นแล้วมันก็กินโอ๊ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลแต่ว่าเชื่อไหมว่าตอนนี้กินไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเนี่ยเชื่อไหมว่าสองตัวเนี้ยเขาทำให้ปุ้ยอ่ะ กินเป๊ปซี่ เองไม่ได้โดยอัตโนมัติ พอกินปุ๊บมันมีความรู้สึกว่าหวาน หวานไปเลยหวานเองอัตโนมัติเลยคือเราก็ไม่เข้าใจกระบวนการของเขาว่าไปทำอะไรทำไมให้ร่างกายเรา กินหวานไม่ได้เออแต่ว่ากินได้นะแต่ว่าปุ้ยจะไป ไป กินเป๊ปซี่อ่ะไม่ได้กินอะไรที่เป็นน้ำอัดลมอ่ะไม่ได้เองอัตโนมัติโดยร่างกายแต่ว่ากินโอริโอปั่นได้กินนมสดบาชูก้าได้กินชานมไข่มุกได้แต่ว่าเมื่อวานน่ะไปซื้อชานมไข่มุกให้ลูก ขอดูดหน่อยนึงคือมันหวานมากหวานเจี๊ยบเธอเออแต่ถ้าหวานเจี๊ยบแบบเนี้ย กินไม่ได้มันมันหวานเองอัตโนมัติด้วยน่าจะด้วยที่ความที่ปุ้ยเป็นคนไม่กินหวานตั้งแต่แรกแล้วคือไม่ไม่ได้กลัวอ้วนนะที่ไม่กินหวานเพราะว่าสวัสดีค่ะพี่ฝนที่ไม่กินหวานเพราะว่า เราเคยเราเคยเห็นแม่กินไอเนี่ย กินอะไรนะขนมเขาเรียกขนมถั่วแปบใช่ไหมแล้วเขาโรยน้ำตาลนะทุกคนขนมถั่วแปบเนาะแล้วเขาโรยน้ำตาลเออเราเห็นแม่กินนะแม่กินแบบ แล้วแม่เป็นคนที่กินอะไรแล้วอร่อยแม่เป็นคนที่กินอะไรแล้วอร่อยไม่ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคือแม่เป็นคนคนกินแล้วเราดูว่าแม่กินแล้วเฮ้ยแม่กินแล้วแบบอันนี้มันอร่อยอ่ะเออเราเข้าใจปะเข้าใจที่เราพูดไหมเป็นคนที่กินอะไรถ้าแม่เป็นคนที่ อ๋อพูดแล้วน้ำลายไหลถ้าแม่ปุ้ยเป็นเป็นยูทูบเบอร์ที่รีวิวอะการกินนะทุกคนจะต้องกินตามเพราะมันมีเพราะแม่เขาแบบกินแล้วมันเหมือนว่าอาหารนั้นมันอร่อยมากเออไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นผัดเทิงผัดไทย เออเขาแต่เขาก็ไม่ได้แสดงนะเขาเป็นเขาธรรมชาติอะแต่มันมีความรู้สึกว่า เราปุ้ยต้องไปแย่งแม่กินแบบแม่ขอคำหนึ่งว่ามันอร่อยไหมเออเนี่ยทุกครั้งเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าทำไมแม่กินแล้วอร่อยวะแต่พอปุ้ยกินแล้วเหมือนอาหารนะมันไม่อร่อย เออแต่พอแต่ถ้าพ่อปุ้ยกินนะมันเหมือนว่าอาหารนั้นอะมันไม่อร่อยเออแต่ถ้าแม่กินอะมันเหมือนว่าอาหารนั้นอร่อยแล้วแม่ไปกินถั่วแปบเราก็ไปกินบ้างโหยเรากัดน้ำตาลไปคำหนึ่งนะเรากัดไปคำแล้วน้ำตาลมันก็
แม่ก็ไอ้มีตังค์ เดี๋ยวไปดู ผลไม้
ร้านพี่ออนเนาะ
เฮ้ย
ที่ตลาดตลาดจะไหวอ่ะอ๋อร้านนั้นมันยังไม่ไหวหรอกอุ้ยซื้อกล้วยปิ้งมาฝากด้วยสิมีตังค์ไหมอ่ะอ่ะ ซื้อกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งร้านเขียวอ่ะฝากด้วยอยากกินกล้วยปิ้ง อยากกินกล้วยปิ้งทุกคนอ่ะพูดถึงไหนละเออปุ้ยกินไอ้นี่ไปคำหนึ่งอ่ะ ถั่วแปบ ใช่ใช่พี่ฝนจริงๆทั้งๆบางทีเราก็ไม่ชอบกินนะไอ้ผัดไทยกุ้งสดอ่ะ หนูไม่ชอบกินนะถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ไม่ชอบกินแต่เห็นแม่กินอ่ะอุ้ยแม่เขาคุกคุกคุกแล้วเขาก็กินแต่แม่เขาทำหน้าธรรมดานะแต่มันมีความรู้สึกว่าทำไมอาหารที่มันอยู่ตรงหน้าแม่มันอร่อยวะอย่างเงี้ยเราก็ไปขอกินหนึ่งกินคำหนึ่งแล้วแม่ก็คลุกน้ำตาลไม่ไม่ไอเนี่ย คลุกน้ำตาลมันยังเป็นเม็ดอยู่แล้วแล้วปุ้ยเป็นคนที่กินกินน้ำตาลเข้าไปแล้วขนมันลุกหมดเลยอะเออตั้งแต่นั้นมาปุ้ยก็เป็นคนไม่กินน้ำตาลเราเราเพราะว่าเวลากัดน้ำตาลไปกึ๊บหนึ่งอะขนมันลุกแบบลุกอะมันลุกแล้วมันก็เสียวฟันเออตั้งแต่นั้นก็กลายเป็นคนไม่ไม่กินน้ำตาลแต่ว่าถ้าเป็นแบบนมสดโอริโอปั่นหวานๆอย่างเงี้ยกินได้แต่ถ้าให้กินน้ำตาลเลยคือกลัวน้ำตาลมันไม่ละลายแค่นั้นเองนะคะไม่ได้กลัวอ้วนไม่ได้กลัวอะไรนะคะเออแต่แม่เขาเป็นคน แม่เขาเป็นคนใส่ทุกอย่างกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่พริกใส่น้ำส้มใส่น้ำปลา <laughs> มันกรุบกรุบมาหนูเลยไม่ชอบ เออพูดแล้วก็น้ำลายไหลน่าจะหิวข้าว <laughs> สาวสวยสาวสวย ให้กินวอเตอร์พีไม่กิน ให้กินให้กินวอเตอร์พีไม่กินนะคะก็ทีนี้แหละ อาหารที่ทำลายสมองปุ้ยเลยนะ เนี่ยใช่ไหมเออแต่ถ้าเป็นอ่าอะไรนะ ที่มันคู่กับขนมถังแตกได้พูดแล้วหนูก็น้ำลายไหลหนูก็หิวข้าว อ่าถังขนมถังแตกขนมอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะที่มันมีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแป้งเงี้ย แล้วก็มีวิปครีมอ่ะ <laughs> มีวิปครีมแล้วก็โรยฝอยทองอะไรนะเอาหวานไอไส้หวานไส้เค็มอ่ะเขาเรียกอะไรขนมอะไรเออนั่นแหละที่ ที่หน้าเซเว่นเมืองกาญอร่อยมาก <laughs> เนี่ยยั่วน้องอีกแล้วน้องก็โคตรจะหิวข้าวเลยยังไม่ได้กินข้าวตื่นสาย <laughs> เออขนมอะไรวะปุ้ยก็ลืมเออนั่นแหละแล้วปุ้ยก็ไม่ค่อยกินที่ไหนนะเพราะว่าไส้มันไม่อร่อยเนาะปุ้ยชอบกินที่เดียวแหละก็ที่หน้าเซเว่นท่ารถเมืองกาญอืมท่ารถปหนึ่งเมืองกาญไม่รู้ตอนนี้ยังมีปหนึ่งอยู่ไหมปหนึ่งก็คือรถแอร์ที่ปหนึ่งแล้วก็รถหวานเย็นเนาะถ้าถ้ารถเมืองกาญคือ เขาเรียกขนมอะไรวะขนมเบื้องเออเขาเรียกขนมเบื้องทุกคนเออขนมเบื้องนะคะนั่นแหละปุ้ยกินอยู่ที่เดียวเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไส้มันอร่อยแล้วก็ขนมเบื้องเออที่ตลาดอูทองไม่ใช่ที่เดียวสิที่ตลาดอูทองก็ อร่อยพูดแล้วก็น้ำลายไหลเนอะไส้อะไรนะ ออแกนเขาชอบไส้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเนี่ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลอยากไปกินจังเลย <laughs> ทำไมกินสายเนี่ยจะสิบโมงแล้วใช่ค่ะเพราะว่าตื่นสายตื่นสายปุ๊บพาลูกไปเรียนออนไลน์ที่บ้านพี่ก้อยประมาณเกือบเก้าโมงกลับมาเราก็ปั่นผ้าแล้วก็ ดูย่าดูย่าแล้วก็พอเราบอกว่าเราเราจะไลฟ์สดแล้วนะเราหิวข้าวมากเราจะไลฟ์สดแล้วนะอ่ะคนโน้นก็ใช้คนนี้ก็ช่วยขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราก็โอเคโอเคไปทำให้เขาก่อนจนแบบไม่ไหวแล้วนะหิวข้าวมากอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอกินกาแฟก่อน มาขอกินกาแฟก่อนนะคะก็เลยแบบนี่แหละถึงได้แบบเหมือนกินข้าวเช้าตอนสิบเอ็ดโมงประมาณนั้นนะคะแล้วเราก็อยากกินกล้วยปิ้งมากน่าจะหิวแหละปกติเราจะไม่ใช้ไข่นะเราจะไม่ใช้สวามีนะเออนี่พอดีเขาออกไปซื้อผลไม้ให้ย่าเพราะว่า อยากให้ย่าได้ขับถ่ายย่าไม่ค่อยขับถ่ายเพราะว่าย่ากินแต่ข้าวต้มเนาะมันก็ไม่ค่อยไปมีอะไรไปขับเคลื่อนให้แบบขับถ่ายพอนานๆถ่ายทิ้งก็ท้องผูกพอท้องผูกก็ท้องอืดมันก็จะแบบ ผู้ชายไอ้คนชราน่ะมันก็จะเหมือนกรดไหลย้อนขึ้นมาแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ถ้าเราจะเอาไฟเบอร์ให้กินเราก็คงเขาก็คงจะไม่กินของเรา <laughs> สวัสดีค่ะจ้าพี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่จ้าจ๋านะคะพี่จ้าจ๋าสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะหนูก็หิวข้าวอ่ะ กระดกก่อนกระดกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอไลฟ์นี้เสร็จนะเออทุกคน จะบอกเลยว่าทำไมปุ้ยที่ลืมตอนสาวๆไม่ชอบกินข้าวชอบตอนสาวๆชอบกินอ่าขนมปังเมื่อก่อนเซเว่นเขาจะมีขนมปังที่เขาให้ น้ำตาลโรยอ่ะ อ๋อเพิ่งถึงบ้านค่ะค่ะ อ่าน้ำตาลโรยก็เรียกน้ำตาลไอซิ่งใช่ไหมใช่ใช่เมื่อก่อนอ่ะเซเว่นอ่ะเมื่อก่อนเซเว่นอ่ะ ตอนนั้นปุ้ยยังอยู่เมืองกาญนะ ขนมขนมปังเซเว่นเขาจะมีน้ำตาลไอซิ่งโรยเยอะๆหุยชอบกินมากหวานอร่อยเนี่ยเนี่ยไปชอบกินแบบนี้ข้าวไม่กินแล้วก็กินน้ำอ่าขนมปังที่โรยน้ำตาลไอซิ่งเยอะๆกับกาแฟแก้วหนึ่งซึ่งเป็นกาแฟกาแฟสดชงข้างบริษัทตอนนั้นปุ้ยอยู่บริษัทควิกลิสซิ่งสำนักงานใหญ่อยู่เมืองกาญนะปุ้ยเป็นเจ้าหน้าที่บุคคลอ่าตอนนั้นอ่าทำงานแล้วเนาะ ทำงานแล้วแล้วกลางคืนกลางคืนก็เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์วงพาราไดซ์ก็เลยได้สวามีเป็นพี่จอร์ดนี่แหละ <laughs> ใครอยู่เมืองใครอยู่สุพรรณน่าจะรู้จักวงพาราไดซ์นะตอนนั้นพี่จอร์ดเป็นมือกีตาร์อยู่พาราไดซ์แล้วปุ้ยก็เป็นแดนเซอร์ปุ้ยเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่ปุ้ยเรียนป หก เดี๋ยวก่อนเมาส์ก่อนเมาส์ชีวิตประจำวันก่อน <laughs> เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ตั้งแต่ป หก เนาะแล้วก็ แล้วก็เป็นแดนเซอร์ที่ทำไมถึงเป็นแดนเซอร์รู้ไหมปุ้ยเป็นนางรำของโรงเรียนเป็น leader ของโรงเรียนแล้วคุณครูที่อ่ สอน วิชาศิลปวิชานางรำอะวิชาศิลปะใช่ไหมเออนั่นแหละสอนวิชาศิลปะเออวิชาดนตรีอ่ะครูพรทิพย์สอนวิชาดนตรีก็จะมีลำลำนู่นนี่นั่นเออทีนี้เขาคงเห็นว่าเราอะลำเข้าจังหวะลำเข้าจังหวะก็เลยจับเราอะไปเต้นไปเป็นแดนเซอร์ซึ่งแดนเซอร์ของของครูแหม่มอะเป็นแดนเซอร์ที่ดูแลแดนเซอร์ดีมากไม่ให้เบอร์ใครไม่ให้แบบแฟนไปส่งไม่ให้แต่เขาไม่ได้ห้ามมีแฟนนะแต่ว่าเวลาทำงานห้ามแฟนไปยุ่มย่ามห้ามให้เบอร์ลูก คนที่มาขออ่ะคือแบบห้ามทำตัวเหลวไหลเลยแล้วก็แม่ไปดูอ่าเวลาแม่ไปดูว่าเราเต้นเต้นยังไงเต้นโป๊ไหมซึ่งวงครูแหม่มเต้นไม่โป๊เลยเสื้อผ้าไม่โป๊แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปตามกาลสมัยเวลาแต่ว่าให้มาเต้นเด้าเด้าดึกดึกอะไรเงี้ยไม่มี แม่ก็เลยให้เป็น อ่ะแต่แต่ถ้าแม่ไม่ให้เป็นปุ้ยก็ไม่เป็นนะถ้าไปเต้นเด้าเด้าดึกดึกเวทีเวทีอะไรเงี้ยเออปุ้ยก็ไม่ปุ้ยก็ไม่เป็นนะแต่ทีนี้อ่าเขาเคย คือคุณแม่ของแม่ของคุณแหม่มเนี่ย ชื่อยายตุ๊คุณยายตุ๊เขาเป็นลิเกมาก่อนแล้วเสื้อผ้าเสื้อผ้าเขาก็จะออกแนวลิเกอะไรเงี้ยก็จะแบบเว้ยเวอร์วังอลังการอ่าทีนี้ก็ไปกับเขาแล้วเขาดูแลเราดีไม่ไม่ให้ผู้ชายมาลุ่มล่ามนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่แม่ไว้วางใจแล้วให้เราไปเป็นแดนเซอร์ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นแดนเซอร์แล้วเราไม่ทำตัวเหลวไหลเราไปเรียนเราไปทำงานโอเคเราไม่ไปเหลวไหลอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ด้วยความที่ น่ามันจะสะสมแหละคือนอนดึกเมื่อก่อนสมัยก่อนนะงานเลิกเที่ยงคืนแล้วเราอยู่เมืองกาญแล้วเรามาเต้นแบบส่วนพวกพาราไดซ์เขาก็จะรับแถวแถวเนี้ยแถวสุพรรณแถวอู่ทองอ่างทองแถวอะไรชัยนาทชัยนาทเราก็ไปแล้วเลิกเที่ยงคืนกว่าจะถึงเมืองกาญ กว่าจะถึงเมืองกาญตีหนึ่งตีสองเข้าเซเว่นอาจกินเป๊ปซี่มาม่ามาม่าถ้วยอยากกินร้อนๆอ่ะถ้ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วคือ มันใช้เวลานานใช่ไหมกว่าจะสั่งกันครบแดนเซอร์เจ็ดแปดคนกว่าจะครบเจ็ดแปดคนอ่ะก็ลงเซเว่นเข้าไปมาม่าคนละถ้วยกินกัน เป๊ปซี่กระป๋องหนึ่งถึงบ้านตีสามอาบน้ำไหมไม่ <laughs> ไม่อาบเหงื่อเหงื่ออะไรหน้าเนื้อไม่ล้างก็อย่างนั้นแหละก็นอนไปเพราะว่าอะไรเพราะตอนตอนเช้าเราต้องตื่นไปเรียน อืมตื่นไปทำงานนะคะก็เต้นตั้งแต่ปหกเนาะปหกมันกี่ขวบวะสิบสามเนาะเออสิบสามแล้วก็จนมา เนี่ยแหละยี่สิบหกแต่งงานเออเต้นตั้งแต่สิบสามถึงยี่สิบหกแต่งงานก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะนะคะทุกคนโหเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกจริงๆพอพอแต่งงานแล้วเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลย <laughs> แต่งงานแล้วเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะทีนี้เบื่อแล้วคนเบื่อแล้วเหลือหนึ่งร้อยล้านคนมีพี่จ๋าที่ดูหนูอยู่นะคะดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เปิดค้างไว้แล้วก็ไปทำเงินทำงาน <laughs> ไม่ได้มีสาระเลยไปละไปละไปละเดี๋ยวค่อยมาเมาส์ชีชีวประวัติตัวเองใหม่นะคะ หิวข้าว แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะรออุ้ยดูเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะเห็นไหมนะคะ กินไปแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วเนื่องจากอะไรรู้ป่ะเนื่องจากเรากินตัวนี้ตัวนี้จะไปขยายหลอดเลือดให้เลือด ขยายหลอดเลือด <laughs> เป็นคนจริงขยายหลอดเลือดให้เลือดทำงานได้ดีนะคะนะคะ ตัวนี้นะพี่จ๋าพี่จ๋ามีตัวนี้ไหมถ้าพี่จ๋ามีตัวนี้นะพี่จ๋าให้พระสวามีกินนะ แล้วมันจะโดจากที่โดแบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเป็นโดสี่สิบแปดชั่วโมง <laughs> นะคะ ถ้านกเขาไม่ขันนะทุกคนผู้ชายคนไหนที่นกเขาไม่ขันและอ๋อกินข้าวด้วยกันนะ <laughs> ผู้ชายคนไหนที่นกเขาไม่ขันและไม่โดเลยนะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศคู่นี้นะจ๊ะตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของ ช่วยให้เอ็นแข็งแรงเนื้อเยื่อแข็งแรงส่วนตัวนี้จะไปขยายหลอดเลือดตรงเอ็นให้มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่าของเราฟิตลงของเราฟิตลงหรือของผู้ชายใหญ่ขึ้นมันก็เลยเวลามันสู้กันมันก็จะแบบว่าโอ้โหพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ fit and firm มีปะขอบคุณมากค่ะ
ถามถามแม่น้อยที่เขาเขามีม่วงสุกไหม
โอเคค่ะ
ส้มไม่น่าซื้อเลยเขียว
เดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปซื้อ
โอเค
ยากห้องเลย
เข้าแล้ว อ่ะ คู่นี้นะคู่นี้นะทุกคนถ้าใครแบบว่าของใครของใครที่เออปุ้ยอะเจอบ่อยมากเราอะเวลาทักปุ๊บแล้วปุ้ยก็เป็นโรคจิตนะถ้ามีใครบอกสวัสดีครับชื่ออะไรครับมีแฟนหรือยังครับเราส่งโปรไอ้นี่ไปเลยเราส่งโปรโปรตีนเนี่ยว่ามีโปรอะไรบ้างเขาก็บอกว่าหูของพี่อะไม่สัมผัสมาเป็นสิบปีแล้วมีอะไรที่แบบว่าทำให้พี่นกเขาขันไหมปุ้ยบอกนี่เลยนี่เลยซื้อไหมไม่ซื้อหอยโลดทำไมไม่ซื้อวะ เราก็บอกว่าเฮ้ยพี่พี่กินคู่นี้นะแล้วพี่จะใหญ่มากมันก็ไม่ซื้อหรอกพอไม่ซื้อบล็อกจ้า
ส่งเขาเป็นตะกรีนะ มวย เขียว
ไปแหละไปแหละไปแหละอย่าไปดูมะม่วงให้ย่าก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนรวยๆกันนะ
ส่งบุ้ย